ผมพามาดูที่คุณ Mark ซักเคอร์เบิร์กหน่อยนะครับ หลังจากที่ถลุงเงินไปกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอย่างสบายใจนะครับ เพื่อที่จะทำสิ่งที่ชื่อว่า Metaverse นะครับ ก่อนหน้านี้ เรียกว่า โอ้โห ถ้าภาษาจีนเรียกว่า เห่าควาจังนะครับ เรียกว่าเวอร์วังอลังการมากนะฮะ ก็เอ่อหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนนะครับ แล้วออกมายืนยันกับทุกสื่อทุกสาธารณะว่าเชื่อใน Metaverse แล้วก็เชื่อว่าโลกเนี่ยกำลังจะหมุนไปที่ Metaverse ถึงขั้นเปลี่ยนชื่อบริษัทนะฮะจาก Facebook เป็น Meta นะครับ นี่คือกลิ่นไอความล้มเหลวแล้วกันนะ ใช้ความล้มเหลวนะฮะของทาง Mark Zuckerberg เวลาแก ดื้อไม่ฟังใครแกก็ไม่ฟังใครจริงๆนะ ตอนนั้นเนี่ยมีคนทัดทานแกค่อนข้างเยอะนะ แต่แกไม่เคยฟังนะฮะ แกก็สร้าง Reality Lab แล้วก็มองว่าแก มาถูกทางแล้ว แล้วถ้าเกิดแกทำได้สำเร็จแกจะกลับไปตอกหน้านักวิจารณ์เหล่านั้นนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้ แกต้องยอมรับเองนะครับ เพราะว่าแกก็ยอมรับแล้วนะครับ admit his biggest bet นะครับ นี่คือความผิดพลาดแล้วกัน นี่คือการ bet หรือการพนันครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขา แล้วมันไม่ work it's not working นะครับ Metaverse ไม่ working นะฮะ ไม่ ไม่ผ่านนะฮะ หลังจากที่พยายามอยู่นาน <coughs> อ่ะ เพื่อนๆลองวิจารณ์มาหน่อยว่า ขอความเห็นหน่อยว่าทำไม Metaverse มันไม่ work นะ มันไม่ work ทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็ดูดีนี่นะ ทุกอย่างมันจะไปได้ดีแล้วนะฮะ แต่ว่า อ่า ทำไมมันยังยังไม่ work นะฮะ อ่ะ เอ่อ เมื่อถลุงเงินไปกว่า เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ย ตอนนี้กลับมา on track แล้วนะครับ แกบอกว่าแกไม่ work แล้ว ตอนนี้กำลังจะถอนงบจาก Reality Lab โดยเฉพาะยิ่งทีมนะ มีการปลดคนงานค่อนข้างเยอะนะฮะ Reality Team ที่ดีไซน์พวก headset เนี่ยนะครับ กำลังจะถูกปลดออกนะฮะ ก็คือไม่ ไม่จ้างต่อนะฮะ อยากไปไหนก็ไป แล้วก็เอาเงินมาอะไรครับ มาจ้าง expert ทางด้าน เอ ไอ แทนนะ ตอนนี้ดูด เอ ไอ มันสมอง เอ ไอ จากหลายๆบริษัทมาอยู่ที่ Meta ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็มองว่า เอ ไอ จะมาแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ต้องทิ้งกันไป ส่วนตัวเนี่ย ผมว่า Metaverse เนี่ยมันยังไม่ work ตรงที่ว่า คอนเซ็ปต์มันดีนะ แต่ Infrastructure หลายๆอย่างมันไม่พร้อมนะฮะ มันไม่พร้อมจริงนะ แว่นเองก็ยังไม่พร้อม อินเทอร์เน็ตเองยังไม่พร้อม ต่อให้คุณ มีแว่นนะนะ Oculus แล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่ทุกบ้านเนี่ยจะมีอินเทอร์เน็ต strong พอที่จะได้เล่นนะครับ นักพัฒนาก็ยังไม่เข้าเยอะขนาดนั้นนะ ก็พัฒนากันเองมันก็ยังงูปลาๆนะฮะ เอ่อ หลายๆเรื่องยังเป็นข้อจำกัดอยู่ เทคโนโลยีหลายตัวมันก็ยังแพงอยู่นะครับ การผลิตแว่นก็ไม่ถูกนะ คุณจะซื้อแว่นมาใช้เนี่ย แว่นดีๆเนี่ยมันก็ไม่ถูกนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้าถึงก็เฉพาะแค่ไม่กี่คนนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่เป็น adoption ในวงกว้างนะ ถ้าเทียบกับมือถือมันง่ายกว่านะ มือถือเครื่องละเป็นหลักพันยังมีเลยนะ คุณเข้าถึงโซเชียลมีเดียได้แล้วนะ แต่แว่นเนี่ยคุณต้อง คุณต้องยังไงเนี่ยนะฮะ มันจะไม่ได้นะสิ